ในส่วนของการทำ Effect นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 หมวดด้วยกันนะครับผมก็คือ Shadow หรือว่าเงานะครับ กับตัวที่เป็น Blur นะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะสร้างตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 ตัวนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะให้สี่เหลี่ยมตัวนี้เนี่ยมีสีที่จางลงนะครับ แล้วก็จะใส่ stroke หรือว่าเส้นขอบนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ Object นะครับ ในส่วนของ Property ขวามือนะครับ ด้านที่เป็น Effect ด้านล่างนี้นะครับ ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ Default ที่เราจะได้ก็คือในส่วนของ Drop Shadow นะครับ Drop Shadow เนี่ยก็คือเงาที่เลื่อนลงมาจากตัว Object ของเรานะครับ เราสามารถที่จะเซตตำแหน่งของเงาได้นะครับผมเซตเข้าความเบลอแล้วก็เซตสีของเบลอนะครับ เรามาดูวิธีการเซตนะครับผม คลิกที่ไอคอน Effect Setting ด้านหน้าของตัว Drop Shadow นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ x เนี่ยก็คือระยะที่จากจุด 00 ตัวนี้ของตัว Object ของเรานะครับผมไปด้านขวานะครับผมก็คือจะมีตัวเลขที่เป็นบวกนะครับ ถ้าเราเลื่อนเมาส์มาทางด้านซ้ายนะครับ เงาก็จะไปทางด้านซ้ายนะครับผมหรือเป็นค่าติดลบนะครับ ทั้งส่วนของตัวแกน y นะครับผมถ้ามีค่ามากแกนก็จะดิ่งลงนะครับตำแหน่งเงาของจะลงมาด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นค่าลบตำแหน่งเงาก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือการปรับค่าตำแหน่งของเงานะครับ จากนั้นนะครับผมก็มีค่าของความเบลอนะครับผม ถ้าปรับมากตัวเงาของเราก็จะยิ่งเบลอมากนะครับ ตัวด้านล่างนะครับผม spread ก็คือการปรับความฟุ้งกระจายของตัวเงาของเรานะครับผมโอเค ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของการปรับสีแล้วก็ opacity ของเงานะครับ เราสามารถที่จะเลือกสีของเงาได้นะครับผม แล้วก็เลือกความเข้มแล้วก็ความจางของเงาได้ที่ในส่วนของตัว opacity ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว drop shadow นะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ inner shadow นะครับ เราคลิกที่ตัว drop shadow นะครับที่เป็น drop down แล้วก็เลือกในส่วนของ inner shadow นะครับ inner shadow เนี่ยตัวเงาเนี่ยก็จะไปแสดงใน object ของเรานะครับ เรามาดูค่า setting ของมันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่แกน x แกน y เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความฟุ้งกระจายนะครับผม รวมถึงค่าของความเบลอนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว inner shadow นะครับ เราสามารถที่จะเซตพวกเงาสีแล้วก็ค่า opacity ของเงาได้นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ โหมดแรกก็คือในส่วนของเงานะครับทั้งส่วนที่เป็น Drop Shadow แล้วก็ Inner Shadow นะครับ ถัดมานะครับก็คือในส่วนของตัว Blur นะครับ ตัว Blur จะมีด้วยกัน 2 ตัวนะครับผมก็คือ Layer Blur กับ Background Blur นะครับ เรามาดูความแตกต่างของ2 Effect นี้นะครับ ผมจะทำการสร้าง Object สี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะนำรูปเข้ามาใส่ในตัวสี่เหลี่ยมของเรานะครับ ผมให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราไปที่ Effect นะครับผมที่ส่วนของ Property ขวามือนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกในส่วนของ Drop Shadow เป็นตัว Layer Blur ก่อนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของรูปภาพที่อยู่ใน Object ที่เป็นสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยมันเกิดความเบลอขึ้นนะครับ เราคลิกที่ Effect Setting ด้านหน้านะครับ ที่เป็นไอคอนตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับค่าความเบลอของตัวรูปภาพได้นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Layer Blur ซึ่ง Layer Blur เนี่ยมันจะเบลอที่ในส่วนของตัว Object ของมันเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของตัวที่เรียกว่า Background Blur นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนตัวรูปภาพตัวนี้ เป็นการใส่สีลงไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราเลือกอยู่ที่ Background Blur นะครับผม เราจะไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้ผมมีการใส่รูปภาพ Background ไว้แล้วนะครับผมขอเปิดตารูป Background ขึ้นมา เมื่อเราเลือกตัว Background Blur เนี่ย เราคลิกที่ตัว Effect Setting นะครับผม เราปรับค่านะครับผม เราก็ไม่เห็นความแตกต่างที่มันจะเกิดขึ้นเลยนะครับผม คือเราไม่เห็นเอฟเฟกใดๆเลยนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราคลิกเลือกที่ตัว Object ที่เราทำในส่วนของ Background Blur นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของตัว Opacity นะครับผม หรือว่าความจางของตัว Object ของเรานะครับ เราลองปรับค่าให้เหลือสัก 10 นะครับ เราจะเห็นว่าตัวรูปภาพที่อยู่ด้านหลังของสี่เหลี่ยม Object ของเราเนี่ย มันจะมีความเบลอเห็นไหมครับ เราลากไปตรงไหนส่วนตรงนั้นก็เบลอนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Background Blur นั่นเองนะครับ Background Blur เนี่ยมันก็จะทำความเบลอที่ด้านหลังของมันนะครับ เราลองปรับพวก Effect Setting ดูนะครับ ยิ่งเราปรับเบลอมันก็จะยิ่งเบลอนะครับ แล้วก็ปรับให้มันจางลงนะครับผม ซึ่งเอฟเฟกพวกนี้เนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการทำข้อความไฮไลท์ต่างๆนะครับ หรือว่าการเน้นข้อความนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของเอฟเฟกนะครับผมก็ได้แก่ Shadow นะครับ แล้วก็ Blur นะครับ